การประท้วงต่อต้านประเทศอังกฤษที่คว่ำ
Interests of the Islamic Republic reduce the country's diplomatic ties with Britain.
บาตรอิหร่านได้บาน ปลายขึ้นนะคะเมื่อผู้ประท้วงชาวอิหร่าน
Uh, the bill, as I uh, once I told you, you know, all know, has already been endorsed by the Governing Council.
บุกเข้าไป ทำลายทรัพย์สิน ของสถานทูตอังกฤษใน กรุงเตหะรานเมื่อวานนี้ สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติก็ได้เรียกร้องให้ทางการอิหร่านเคารพและ ปฏิบัติตามหน้าที่ในการให้ความคุ้มครองต่อทรัพย์สินและ
The members of the Security Council condemned in the strongest terms the attacks against United Nations Kingdom's
บุคลากรทางการทูตและกงสุล ในขณะที่นายวิลเลียมเฮกเลขาธิการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษก็ได้กล่าวถึงความล้มเหลวของอิหร่านในการให้ความคุ้มครองแก่
embassy in Tehran.
Good evening.
สถานที่และบุคลากรทางการทูตนะคะพร้อมกับ
Now, this afternoon, our two embassy compounds in Tehran were stormed by several hundred people,
เตือนอิหร่านว่าอาจ จะต้องเผชิญกับผลร้ายแรงที่ตามมาค่ะ รัฐบาลอังกฤษได้เตือนให้ประชาชนหลีก
putting the safety of our
Reduce the country's diplomatic ties with Britain.
เลี่ยงการเดิน ทางไปอิหร่านหากไม่จำเป็น
Uh, the bill, as I uh, once I told you, you all know, has already been endorsed by the Governing Council.
นอกจากนี้ นะคะก็ยังได้ เตือนให้ชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ ในประเทศอิหร่านนั้น หลีกเลี่ยงการออกจากเคหสถาน
Uh, so this bill has now become a law, and the Iranian government
พร้อมกับเรียกร้องให้ อิหร่านดำเนิน มาตรการคุ้มครองเจ้าหน้าที่ทางการทูตของอังกฤษ
uh, is obliged under the law to reduce the country's diplomatic ties with Britain,
และทรัพย์สิน ของสถาน ทูตในทันทีด้วย ค่ะ ด้านนายบา รักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้ออกมาแสดงความกังวลต่อเหตุการณ์ดังกล่าว
uh, from the ambassador level to charge d'affaires. So
Situation
และขอให้ทางการ
uh, in Iran, where we both share a deep commitment to so much.
อิหร่านเร่ง ดำเนินการเพื่อ แสดงความรับผิด ชอบในเรื่องนี้ ค่ะ
I'm glad to be here and to meet once again with you, Barack Obama,
ทั้งนี้กลุ่ม ผู้ชุมนุมชาวอิหร่านได้บุกเข้าทำลาย ทรัพย์สินของ
uh, between our governments, but also
สถาน ทูตอังกฤษนะ คะ
uh, the people-to-people contacts.
หลังจากที่ รัฐสภาอิหร่านมีมติ
It's not my word. This is the word of experts, analysts, and most of these students who have gathered in the front of the U S M.
ให้ลด ระดับความสัมพันธ์กับอังกฤษ แล้วก็ขับทูตออกจาก ประเทศเพื่อออกมาตอบโต้
They
میترسد
มาตรการ คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของอังกฤษด้วยนะคะ
و خدا را فراوان یاد بر ایمان و تسلیم آنان.
ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องของโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านค่ะ
و توسعه نمی‌پذیرم و نمی‌تونید بپذیرید. دولتی، تعاونی و خصوصی.